กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกูคนพบกับน้องโบโตเต็มไว้แฮมแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องกำลังจีหอมจีมะเขือนี่เจ้า เดี๋ยววันนี้อีแม่ก็น้องโบจะตำเขียดพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยมีเขียดอยู่หั่นน้อยอีป่อไปซองมา นี่ เดี๋ยวมาจีพริกจีหอมกันก่อนเจ้านี่ฟืนไปฟืนไปเจ้า นี่พ่อแม่พี่น้องเขียดเจ้านี่ อีแม่เนี่ยเป็นหีบหีบไว้นี่ อืมเขียดรูปไปตัว เก็บมาทัวพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยนี่พักกับนี่นี่พักหนองนี่พักอย่างก็น่าที่เขาเก็บมากี่
ผักกระถิน
พักกะทิบัดใจอันนี้กกะถินกับพักหนองนะกะอันนี้เนี่ย
อ๋อผักจำ
อ่า นี่พ่อแม่พี่น้องเฮ้ยอันนี้ป้ากำลังใส่เขาห้องว่าอย่างป้าใส่ขี้มันออกแล้วเนาะ
ใส่ขี้มันออก
อืม ตอนนี้เอาเขียดมาลาบก่อนเจ้า
คนที่จะตำ
อืมเดี๋ยวจะตำ
ใส่กระเทียมเจ้า
เออ
ใส่มะเขือเห็น้อยหนึ่ง ใส่เกลือเคียงที่อีน้องจีเดี๋ยวเจ้าเจ้า แล้วก็ให้น้องไทยเขาซับเรียบร้อยละ กำลังจะเอาไปตำเจ้า
น้องไทย ใส่คาลงไปน้องแม่เนาะ
ใส่ข่าลงไปเจ้า
ป้าอันนี้มันต้องเร่งสปีดอะโคตรเร็วแม่โคตรเท่
หืม
เก่งมาก
เห็นแล้ว หอมแดงที่เราสับไว้ใส่ลงไป อันนี้ตี เขียดที่เราลาบ
เกียด
ที่น้องไทยลาบเมื่อตะกี้นี่นะเจ้าท้ายด้วย มะเขือแจ้เจ้า ใส่มะเขือแจ้เห็นน้อยหนึ่ง แอน ผงอร่อยเห็นน้อยหนึ่ง
ใส่ต้นหอมเจ้ากองเป็ดขนาดนั้น ยี่หน่อแม่
เจ้าเจ้าใส่เลย
หน่อยก็แล้ว
หน่อยนะจ้าเจ้าได้แล้ว อ้าวเรียบร้อยคนนี้
ตามเลย แม่สู้สู้แม่สู้ตาย <laughs> มันสู้จะได้เนาะ ปันจีปันจีทั้งหมดปันแก้ทั้งหมดแล้วเนาะ
ที่ไปที่หน้ามาแล้วก็เดี๋ยวมาใส่เพี้ยนข้างในดิ
แม่น
เอาถ้วยมา อืมล้ำ
เฮ้ย
เหมาะ
แต่
อืม
น้องขอจิ้มด้วย
อืม เดี๋ยวบอก ไม่ว่าจะเพิ่มเกียมหน่อย
ร้อยนะจ้ำนะ
ไม่ก็ว่าอันน่ะเอาลองตักเลยดูเขานี่เรียบร้อยแล้วอ่ะ
มา อีแม่ตำแล้วแล้วหนีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเสียปุ๊ดอยู่ว่ะ อายเปิดเอาว่ะ ปาด
อ๋อ
นี่พ่อแม่พี่น้องพร้อมเสิร์ฟเจ้า มามาย่อกันเลย
อืม
อ่ากินเลยเจ้า เดี๋ยวน้องเอาห่อหนึ่งฮือเอ็ม
เออหอมนึง
ห่อหนึ่งป้า
เมาะ
ล้ำเนาะ
ถ้าเราใส่หอมแดงกันนักจะล้ำ
อืม มันยากยากเนาะ
อืม
แล้วไทยว่าอย่างไร
นี่มันล้ำเดี๋ยวกบนะ
อืม
อืม
โอ้ยปิวจะเลี่ยนเหียหลานข้ากับไปกินนะเนาะ
เอาบ้านอืม
ป้าจะไปเทิบไก่ล่ำกะพ่อแม่พี่น้องเจ้ามามากินข้าวกัน
กวด กวดตัวเก่าขนาดนั้น
อืมล้ำเนาะ
อืมเออจับเนาะ ก็ว่าหลายสูตร เพราะว่าสามสูตรค้นสามสูตรหวมกันนี่
ตำเขียดแมงเหนียวนึงเหมาะ
ตำเขียดแมงเนี่ย
เฮ็ดเนาะหูห่าหูห่ามา
บ่เผ็ดแหละ อันเออป้าจะว่าราคาตัวอีบ่เผ็ด ใส่พริกมาอีบ่เผ็ดอ่ะ
อ่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม
อร่อยเนาะ จอผักกาดก็อร่อยดี ไปจิ้นแต่ว่า หมูคว่ำเลย
ตำเขียดเหมาะ
เออ
อร่อย
แต่ก็มีความเผ็ดอยู่นะแม่ เผ็ดมาทีหลังเนาะ เปิ้งอีแม่หูห่าหูห่า ฮะ
บ่เผ็ดเหมาะ
เหมาะก็พักเหมาเหีย
อืมก็ฟังหงองอ่ะปึ้ง
จอประกาศตำเขียดหอนึ่งไก่
อันนี้อะไร ล้ำกูยางไงกับบอกเนี่ย
อีป้าว่ะล้ำกูยางเจ้า
อร่อยทุกอย่าง
ล้ำกูยาง
ไปเป็นพี่น้อง พอหุ่นเขากัน
ตำเขียดก็ล้ำ ดักลูกกันกิน เอ้ยเหมาะ
อร่อย
กลับมาทัวร์เนี่ย
ไม่ไม่ต้อง เดี๋ยวมาให้บัดนี้ก่อนเจ้าล้ม เดี๋ยวน้องโบต้องไปกู้ผ้าก่อนปอแม่พี่น้องเหยถ้าเกิดปอแม่พี่น้องชอบคลิปนี้น้องโบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจน้องโบโตเต็มไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโบคนงามคนนี้ตัวเด้อเจ้ายากกันได้เจ้าปอแม่พี่น้องจำเครียดมากๆปอแม่พี่น้องเหยป้าลาไปเพียงตัวอีก่อนเจ้า สวัสดีเจ้าบ๊ายบายเจ้าบ๊ายบายเจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ้า